ใครบ้างเอ่ยที่มีปัญหาสิว ผิวหมองคล้ำนะคะ ผิวแห้ง ผิวหยาบกร้าน ผิวไวต่อแสงนะคะ หรือว่าเส้นผมหลุดร่วงง่าย เล็บเปราะหักง่าย แล้วเป็นคนที่กระดูกข้อต่อเนี่ยลั่นก็แก๊กๆตลอดเวลาเนี่ย มาคลิปนี้ของพลอยเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยพลอยมีตัวคอลลาเจนตัวนี้มาแนะนำขอบอกว่าตัวนี้เนี่ยโอ้โหเด็ดดวงมากอ่ะตัวนี้มีชื่อว่า Colla Zinc plus C นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยทานแค่วันละ1ช้อนเท่านั้นนะคะ แล้วเขาบอกว่ากระปุกนี้เนี่ยบอกต่อกันเยอะมากๆ ตัวนี้นะคะนางเป็นคอลลาเจนแท้พรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่น มีเอกสารรับรองเลยว่าเป็นคอลลาเจนปลาน้ำจืด ใครที่แบบว่าเป็นคนที่แพ้อาหารทะเลเนี่ยสามารถทานได้ นางเป็นคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ มีส่วนผสมของวิตามินซีแล้วก็ zinc ตัวนี้เนี่ยปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีอย.
ตัวนี้นะคะช่วยทำให้ผิวขาวใส ออร่า สิวหลุด ฝ้าจาง หายปวดเข่า ทานได้แต่วัยรุ่นถึงวัยคุณปู่คุณย่าเลย เมื่ออายุเริ่มมากขึ้นนะคะ เราต้องหมั่น take คอลลาเจนบ่อยๆนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยก็จะเริ่มทรุดโทรมถดถอยไปตามกาลเวลา ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าดูดซึมได้ดีมาก เพราะว่านางมีวิตามินซีเร่งการดูดซึมคอลลาเจน ตัวนี้ท้าเลยค่ะ ผิวขาวใสไวมาก เรื่องผิวไว้ใจเลยอันดับหนึ่งแน่นอน
จะบอกว่าตอนนี้นางมีโปรโมชั่นเด็ดดวงมากค่ะ เซ็ตทดลอง 1 กระปุกราคาเพียง 510 บาทเท่านั้น แต่ว่าเซ็ตที่ขายดีมากๆนะคะ ก็คือจะเป็นเซ็ต 3 กระปุกราคา 1,220 บาท แถมฟรี กระปุกน้ำยูนิคอร์นน่ารักมุ้งมิ้งไปเลยฟรีๆเลย ตัวนี้ในมูลค่า 190 บาทนะจ๊ะ แถมบริการส่งฟรี และมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย ใครสนใจโปรดีๆของ Colla Zinc Plus C ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยจะทิ้งช่องทางต่อไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะจะลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย